ดอกนึง โอ้ยเป็นดอกนึงเป็นดอกนึง โอ้ยเพิ่นพี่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 ดอกนึง โอ้ยสามดอก อ่าเข้าป่าอีกแล้ว พี่อ้วน
สวัสดีครับ อ่ะพี่น้องเขาป่าอีกมื้อ เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ย
เลาะแต่ป่านี่ล่ะ ฝนก็คือมืดไปไสบ่ได้ก็เข้าป่านี่แหละ หาอยากหากินพี่น้อง ไปจ้าไปลุ้นนำกัน สิมาเฮ็ดละโงกอยู่บ่มื้อนี่ ละโงกขาว บานแล้ว ได้อยู่ดอก
มันเห็ดละโงกก่อน
มันมา
โอ้โห
ดอกน้อย
เคลียร์ตรงนี้
ละโงกเหลือง นี่พอใครให้ละโงก ห้อยเหยียบแบนแต่แต่
โอ้ ย เงินหูเหยียบบ่เนาะเมื่อวานนี่
เป็นเฮาบ่เหยียบ
อืม
ใครเห็นหยัง เหลือง
เหลืองนั่นน่ะ
เหลืองอยู่บ่
โอ้ยบ่แม่นดอก
ใครเห็นหยังล่ะพี่น้อง
เหลืองอยู่แต่ว่ามันโอ้ยบ่กล้า
ดมเบิ่ง เป็นไง
อืม
กลับมา โอ้โอ้โอ้ หมุนหมุนหมุน
อืม สองดอก โอ้
บานละมือ
ย ส่วนดอกมันเด้พี่น้องนี่ล่ะขาแม่ สองดอกนี่อิ่มเลย
เอาไปหนึ่งแซ่บเด้อ
อืม
นะ
สองดอก
บานเปิ้งซึง ไปหนึ่ง กินกับตำบักหุ่งสุดยอด คือขึ้นบ่ได้อืด โอ้ยขา เพิ่งอึ้งโอ้ดอกงามแท้เห็ดอืดอืดพี่น้องมือ เออ เออ บัว เห็นอยู่ป่ะ นี่อ้วน ยังอยู่คนละแจ เจ้ามาหาไตเอาเบิด อิหยังสั่นเหลืองๆนี่พี่น้อง เฮ็ดหยังเหลืองๆนี่เอาเฮ็ดละโงก ละโงกเดี๋ยวมาเคลียร์ทิ้ง เฮ็ดหยังเนี่ย ว้า อืม เฮ็ดบ่กินมาหลายแท้พุ่นน่ะ เอ้ยขาวเต็มดินเลย แม่นเบิดพู้น ค่ะ ที่เห็นพอเฮ็ดกะกำ ดอกงามแท้ สีมันงาม ไปดอกหนึ่ง โอ้ยดอกความงาม เออ เดี๋ยวเอาเห็ดก่อน พี่อ้วนก็เอิ้นแล้วพี่น้อง จึ๊บ ติดกับเลย อู้หยา พี่อ้วนก็เห็ด
ความเกียงเสียบ นี่
จักดอก
อืม หนึ่งสอง สามดอก
ดอกงาม หลายหลาย เห็ดผึ้ง
คือหยัง
สาด ตัวให้ก็
โอ้ขา
จับยัง กำลังงาม
อืมดูไหม
เอ๊ะ
อืม
อุ้ยสองดอก
โอ้ ไม่เลย ก็ จนมันบานเบิดเนาะคนก็บ่เห็นคือว่า
มันอยู่ใต้ขอนไม้ มันเลยบ่เห็นมัน ข้าวกำข้าวกำ ตาหัก อีกสองดอก
โอ้ยเป็นงามเลย
สองดอกเฮียงกัน
มืดปานก็ยังเห็นเนาะดูล่ะ โอ้ย
ดอกเห็ด แกงแซ่บ
ที่ไหนแท้
นี่ดอกนึง
อือ หายังไงเนาะ
นั่งเฝ้าเห็ด เห็ดถ่านตัวนี้
อืม โอ้ย
หนึ่งแซ่บ อืม อู้เป็นหมู่เด้พี่น้องดอกนึง สองดอก ดอกหนึ่ง โอ้ยเป็นดอกนึงเป็นดอกนึง อุ้ยเพิ่นพี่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 ดอกนึง โอ้ยสามดอก ไตเนาะ หวานพอ
อืม
มันดำ
อืม
ดอกนึง
โอ้ งามแท้
ตอง เมื่อแล้วพี่น้อง ได้เวลาแล้ว ออกป่าละมา ออกป่าแล้วมาดูผลงานเบิ่งเห็ดเขากำแม่อุ๋ย
หนอนคือเก่า
เต็มตาคือเก่าว้าไปแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่อุ๋ยด้วยเด้อจ้า ถ้ามักก็กดติดตามแม่อุ๋ยนำแหน่เด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า